สวัสดีลูกค้า setupdecal ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูการใช้งานกระดาษอิงค์เจ็ตกันค่ะ จากคลิปที่แล้วเราแนะนำเรื่องการปริ้นดีคอลเองไปแล้วนะคะสำหรับกระดาษอิงค์เจ็ตเนี่ยก็มีขั้นตอนพ่นเคลียร์หลังปริ้นซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดของการใช้งานกระดาษอิงค์เจ็ตเลยค่ะ คนที่ใช้เครื่องพิมพ์อิงค์เจ็ตอยู่ที่บ้านนะคะ หากต้องการใช้งานดีคอลให้เลือกกระดาษดีคอลอิงค์เจ็ตเท่านั้นค่ะ เพราะกระดาษออกแบบมาให้ซับหมึกประเภทน้ำได้ดี ทั้งหมึกธรรมดาและหมึกกันน้ำ แต่จะมีหมึกส่วนเกินที่ไม่แห้งสนิท ตรงนี้ถ้าเราไปจับจะทำให้งานเสียได้ค่ะ ขั้นตอนการใช้งานดีคอลคือ ตัดแล้วนำไปแช่น้ำ ตรงนี้ค่ะขั้นตอนสำคัญก็คือการพ่นเคลียร์ ถ้าพลาดขั้นตอนนี้เรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แบบนี้ค่ะคือการไม่พ่นเคลียร์ หมึกจะละลายไปกับน้ำเลยค่ะ ดังนั้นขั้นตอนพ่นเคลียร์จึงสำคัญนะคะ เคลียร์ก็คือแลคเกอร์ค่ะ การพ่นเคลียร์ก็คือการเอาแลคเกอร์มาพ่นเคลือบหมึกที่เราพิมพ์บนกระดาษ ไม่ให้ละลายหายไปตอนที่เราจุ่มน้ำ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์สี งานช่างต่างๆค่ะ หลังจากปริ้นงานออกมาแล้วนะคะ เราก็จัดการหามุมพ่นเคลียร์ค่ะ ดูที่โล่งแจ้ง ดูทิศทางลม ไม่ให้ย้อนเข้าหาตัวเรา ระยะห่างการพ่นพอประมาณ ถ้าห่างเกินไปเคลียร์จะฟุ้งและเกาะกระดาษได้น้อย หากใกล้เกินไปก็อาจจะเยิ้มเพราะอัดเคลียร์มากเกินไปค่ะ ควรกะระยะพอประมาณ กวาดซ้ายขวาหรือขึ้นลงตามถนัด ดูให้ทั่วกระดาษแล้วหยุดเท่ากับ1รอบ ทิ้งระยะให้เคลียร์แห้งแล้วพ่นซ้ำ 2-3 ครั้ง ให้เคลียร์เคลือบเนียนไม่เป็นเม็ดทรายถือว่าใช้ได้ค่ะ หลังจากเราตากให้กระดาษแห้งแล้วนะคะ เราก็นำมาใช้งานได้เลยค่ะ โดยการตัดชิ้นงานส่วนที่จะใช้ นำไปจุ่มน้ำประมาณ 30 วินาที แล้วนำไปสไลด์ลงบนวัตถุที่ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราติดดีคอลลงบนวัตถุเสร็จแล้วนะคะ จะมีน้ำส่วนเกิน ให้เราใช้คอตตอนบัดรีดน้ำให้แห้งค่ะ ดีคอลจะใช้ได้ดีกับวัตถุที่มีผิวเรียบเกือบทุกชนิดค่ะ เพราะว่ามีความบางและเนียนกว่าการใช้สติกเกอร์ มาดูความแตกต่างของพื้นใสกับพื้นขาวกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ